ในน้ำมีปลาพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าในน้ำมีปลา ในนาก็ต้องมีข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าครับ ในน้ำมีปลา ในนามันก็ต้องมีข้าวพี่น้องเอ้ย ครับ ข้าวน้ำทำปลา อุดมสมบูรณ์เนาะ เบิ่งบักหอยเนาะพี่น้องเนาะ บักหอย หอย เอาน้ำเข้านาไว้จักหน่อย ข้าวออกแล้ว บักหอยเต็มเลยครับพี่น้อง หอยจูบพี่น้อง หอยจูบ กำลังคลานกันงุ่มงามงุ่มงามเลย หอยกันเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง บ่เห็นครับนี่ หอยครับ หอยจูบ หอยครับนี่หอย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีกุ้ง มีหอย มีปู มีปลานะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมา <coughs> มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ เป็นตอนเย็นๆ ประมาณจะ 5 โมงแลงวันอาทิตย์แล้วเนาะ ของวันอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ยเนาะ มื้อนี้ผมมาพามาชมฮั้วชมสวน พามาชมฮั้วชมสวนนะครับ พามาดูสวนเนาะ ภาษาไทยว่า สิมาเก็บผักพี่น้อง สิมาเก็บผัก สิเป็นผักอีหยังนั่นครับ มื้อนี้ผมสิมีเมนูแกงเห็ด มื้อนี้แกงเห็ด ไปเก็บเห็ดมาได้พี่น้อง มื้อนี้ไปเก็บเห็ดมาได้ ไปเก็บเห็ดมาได้แล้วก็เลยมาเก็บผักก่อน เอ๊ะ นี่ต้นเบี้ยหลายอยู่ครับนี่ครับ ใบแมงลักขึ้นหลายๆ นี่กะเพราหว่านปุ๋ยใส่ไว้แล้วครับนี่ ขิง กระชาย ตะข่า เอ้ย ข่า มีครับนี่ ข่ามี อันนี้ขิงเนาะ อันนี้ขิง นี่ผมจะมาเก็บใบแมงลัก เออ มันอยู่ทางในนี่แท้นี่ นี่หลายอยู่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นหลายเลย ต้นกะเพราว่าซั่น เบ้ย เต็มเลยพี่น้อง ต้นมะละกอกำลังขึ้นหลาย เดี๋ยวเก็บก่อนจักหน่อย ในน้ำมีปลา ในน้ำมีปลา ในน้ำมันต้องมีปลาพี่น้อง ในนาก็ต้องมีข้าวเนาะ มีข้าวนะพี่น้อง ข้าวน้ำทำปลา เฮ้ย ผลมือพี่น้องเด้อ เขียวงามอุ้มทุ่มเด้อ ข้าวงาม กำลังถอกฮวงแล้วครับ กำลังถอกฮวงแล้วครับนี่ ยายฮวงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ในน้ำมีปลา ในนาก็ต้องมีข้าวคือกันครับพี่น้อง มีข้าว บ่ว่ามีแต่ข้าวเด้อพี่น้อง เด้อ ผมพาเบิ่งเด้อ บักหอยหลายหลายพี่น้อง หอย หอยจูบแหม นี่หอยจูบกันเป็นก้อนเลยพี่น้อง นี่ บางทีเป็นดำๆนี่พี่น้อง พี่น้องแนมเห็นบ่นี่ อันนี้ผมเห็นเด้อ ปิงนะครับพี่น้อง ปิง มีฮอดปิงนี่ดีครับ นี่ปิงนี่ครับ อยาก บ่ได้เอากล้องซูมให้เบิ่งคักๆครับพี่น้อง มีปิงครับ มีปิง ปิงครับ ของแท้เลย นี่พี่น้อง เบิ่งบักหอยเด้อ นี่บักหอย นี่บักหอยจูบครับ บักหอยปัง บักหอยนาเขาเจ้าเนาะ บักหอยปังเนาะ นี่ นี่เห็นบ่ครับนี่ ไต่งมงมงมอยู่ครับนี่ เป็นดำๆ เป็นก้อนอยู่ครับนี่ นี่มันไต่มาหากัน มาทักทายกันเนาะ ยามแลงเนาะ น้ำท่ามปลาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ อากาศดีๆ ข้างนอกครับ อยู่แต่ในห้องหลายมันก็เมื่อยแล้วเป็นนะครับ นี่ดอกแค น้องนี่ดอกแค แคหลายเด้ นี่อันนี้เขาเจ้าเก็บไปแน่เลย แคครับ นี่ดอกแค ดอกแคนะครับ ดอกแค แคหลาย แคอะไรครับเนี่ย ดอกแคอีหลี มีดอกแค มีข่า มีขิงนะครับพี่น้อง ข่านะครับ ครับ ใบอะไรล่ะ เยอะแยะเลยพี่น้อง ต้นมะกอ ใบบักกูดพี่น้อง ใบบักกูด ใบบักกูด ต้นบักพริก บักพริกกำลังสุกเลยพี่น้อง พริกสุกแดงงามจุดเลย ผักแพว นี่ ใบชะพลูพี่น้อง ใบชะพลู คือใบคุณเลิศเนาะ ใบคุณเลิศนะ ใบคุณเลิศนะ ใบคุณเลิศ ผักแพวนะครับ ผักอีตู่ ผักคุณตู่นะครับ แกงเห็ดละ กล้วยครับ อันนี้มะรุมครับ มะรุม มะรุม มะรุมแม่ ผักแพว แล้วก็ใบสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ กล้วย มะเขือ นี่ครับ เบี้ยแมงลักครับ กาไว้ได้หลายครับ อันนี้คือต้นหมากแข้งพี่น้อง หมากแข้งคือว่ามะเขือพวงเนาะ มะเขือพวงเนาะพี่น้อง มะเขือพวง พวงน้อยพวงใหญ่ แล้วแต่ไผสิเอิ้นกันไป ไปเก็บไปแกงเฮ็ดพะแนงใส่เนื้อเนาะ โอ้ย คักหลาย มีบักพริก พริกชี้ฟ้าใหญ่เด้อครับนี่ ปลูกไว้แนวมันกลายพันธุ์มาแน่นะครับ ผมก็สิมาเก็บผักอีตู่ เก็บผักอีตู่ยังบ่แล้วนะพี่น้อง ผมจะมาเอาใบนี่เด้ นี่ เอายอดนี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่นี่นี่ ไปแกงใส่เห็ดพี่น้อง นี่คือยอดมะระเนาะ ยอดมะระขี้นกพี่น้อง เก็บไปจักสองสามยอดก่อน ขออนุญาต โอ้ย กำลังเป็นหลายพี่น้องเด้อ แกงใส่เห็ดปวกเห็ดโคนบ้านเฮาเนาะ นี่ผมก็จะไปใส่เห็ดจักหน่อยนึงกันนะ นี่ครับ นี่ ยอดเต็มเลยนะมื้อนี้พี่น้อง บ่อึดกินอึดอยากเลยเด้ บักเขือบักแข้ง บักเขือเลนกำลังขึ้นครับกำลังจอดอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปใส่แกงเห็ดก่อนเนาะ ได้ผักแล้วก็สิไป ไปกันพี่น้อง ได้ผักครบละ พอหอมๆแล้วเนาะโอเค ไปกันครับ กลับบ้านกันครับนี่บักแข้งเต็มเลยครับนี่ เบิ่งได้ครับบักแข้งเลยโอ้ยพุ่นนะ เต็มเลย บักเขือพวง คักหลาย ขอบคุณครับ เดี๋ยวตามไปครับ ไปแกงเห็ดกัน
Oh, oh. Mm. Well, I wonder, could it be when I was dreaming about you, baby, you were dreaming of me? Call me crazy, call me blind. To still be suffering, stupid after all of this time. Did I lose my love to someone better? And does she love you like I do? I do. You know I really, really do. Well, hey, so much I need to say. Been lonely since the day you went away. So sad but true. For me, there's only you. Been crying since the day you went away. Oh, yeah. Oh, I remember date and time. September 22nd, Sunday, 25 after 9, in the doorway with your kiss. No longer shouting at each other, there were tears on our faces, and we were letting go of something special, something we'll never have again. I know, I guess I really, really know. But hey, so much I need to say. Been lonely since the day you went away. So sad but true, for me there's only you. Been crying since the day you went away, the day you went away, the day you went away. Oh, yeah. Oh, did I lose my love to someone better? And does she love you like I do? I do. You know I really, really do. Well, hey, so much I need to say.
Since the day you went away. So sad but true. Loneliness over you. Been crying since the day you went away. Why do we never know what we got till it's gone? How could I carry on the day you went away? 'Cause I've been missing you so much I had to stay. Been crying since the day you went away. The day you went away. The day you went away.
ไป
Oh, yeah.
เวลากะจันจอมอเข้า สิได้เตรียมของฟ้าวเดินทางไกล ความสุขยังอบอุ่นอยู่ในใจ เก็บภาพเอาไว้ถ้ามาเบิ่งบัดใจเหงา ชีวิตคนจนที่แรมร้อน ต้องจากถิ่นนาดอนบ้านเฮา หอบแฮงกายเอาไปรับจ้างเขา พอได้ส่งค่ากับข้าวผู้ทางบ้าน อีกบ่นานสิโค้งอวยคืนมา มื้อสงกรานต์ออกพรรษาปีใหม่ สิอดเอาแม่นว่าคิดฮอดดอกปานใด สิท่องคำคมใจไว้ซาก่อน ลา